สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นหมวก beanie นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะ ใส่ออกมาเนี่ยก็จะอยู่บนหัวของเราแบบนี้เลย โดยชิ้นนี้ค่ะแจกเยอะมากๆทั้งหมด 10,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งการแจกของฟรีนะคะจะแจกในแบบนี้เลยมีชื่อว่า Maple Hospital นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ซึ่งการแจกของฟรีนะคะเขามีประกาศอยู่ค่ะวันเวลานะนี่ก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่เขาเนี่ยมีการประกาศนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแปลงเป็นเวลานะคะ เป็นเวลาไทยแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นวันที่ 27 สิงหาคมนี้ค่ะตอนเวลาตี 1ตรงนะคะจำนวนที่แจกเนี่ยก็ 10,000 ชิ้นนั่นเองค่ะ ก็ยังไงนะคะพอถึงเวลาตี 1แล้วเนี่ยก็เข้าไปใน map กันนะแล้วก็ไปลุ้นรับของฟรีกันค่ะ แล้วก็ไปดูนะคะว่า quest ที่เขาจะให้เราทำเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็ไปทำตามนั้นได้เลยค่ะ ยังไงนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ